รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย KKR สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนกลับมาพบกับพวกเราชาว Kiddy Can Cook กันอีกแล้วนะคะเพื่อนๆ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาทำขนมที่ทั้งน่ารักและง่ายสไตล์พวกเรากันนะคะ โดยเมนูที่เราจะทำกันวันนี้ก็คือแพนเรดแมวน้ำค่ะ ก่อนอื่นมาทำความรู้จักกับพวกเรากันก่อนนะคะ
น้องอันดามันครับ
น้องมิลาค่ะ น้องพอใจค่ะ น้องต้นหอมค่ะ แพนเรดและน้ำตาลค่ะ เชคเกอร์บดครับ ขั้นแรกเอาสาหร่ายมาทำเป็นตาของแมวน้ำค่ะ สวยไหมคะ อย่าลืมติดตามพวกเราใหม่ในสัปดาห์หน้าวันเสาร์แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ชวนกันมา have fun มีความสุขกันกับ Kiddy Time